สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกแล้วที่แก้วอนงกลการจอหอโคราชนะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถนะ นิสสันมาร์ชนะนิสสันมาร์ชตัวนี้เป็นตัวสีชมพูอ่อนๆนะคะ สีชมพูอ่อนๆนะ ตัวตาไฟโตๆนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็มีพลาสติกเป็นรังผึ้งนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างๆมีอะไรบ้าง คันนี้ด้านหน้ามาเดิมๆนะคะ มาเดิมๆเลยทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้มีแม็กมาแล้วนะ เขาเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วแม็กสวยๆนะคะ ตัวนี้ เราจะดูกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีแต่งคาร์บอน Kevlar มาด้วยตรงนี้เป็นคาร์บอน Kevlar ตรงประตูจับจะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงประตูจับทั้ง4ด้านเลย จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะ ดูนะ อันนี้สีเดิมนะคะ สีเดิมเลยดูข้างหลัง ข้างหลังจะมีแต่งสีดำแบบแต่งซิ่งแต่งสวยสายวัยรุ่นมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็มีซุ้มล้อให้ทั้ง4ด้านเลย นี่เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ตัวนี้เป็นนิสสันมาร์ช ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ดูนะ เดี๋ยวฝ้ายจะค่อยๆพาดูนะคะ ตัวนี้ เนี่ยจะมีซุ้มล้อให้ทั้ง4ด้าน แล้วก็ตรงที่จับจะเป็นโครเมียมให้หมดเลยทั้ง4ด้านเลยนะ แล้วก็มีคิ้วเขาเห็นไหมมีคิ้วแล้ว แล้วเขาก็จะแต่งเป็นตัวนี้คาร์บอน Kevlar มาให้เลย น่าจะเป็นประมาณสติกเกอร์นะ เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาดูด้านในนะ ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วเหมือนกันหมดนะ กระจกไฟฟ้า ข้างในก็จะมีเป็นตัวปรับปกตินะคะ ก็คือเป็นปรับกระจกซ้ายขวาเนาะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ ตัวนี้มีแบบว่า มีตัว เร่งเสียงปิดเสียงเบาเสียงประมาณนี้อยู่ที่พวงมาลัยแล้วนะ ตัวนี้พวงมาลัยก็ยังสีเดิมๆอยู่เลย มีหน้าจอให้แล้วนะคะ เครื่องเสียง แล้วแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะ จะออกเวลาเราเปิดแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่เขาจะขึ้นดิจิตอลตรงปุ่มกลางๆอะค่ะ ตัวนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็มีที่ใส่น้ำให้สองฝั่งด้วย เบาะหนังนะคะ ตัวนี้จัดเต็มมาแล้วนะลำโพงจัดเต็มมาแล้วนะ มีลำโพงแล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ เบาะยังแบบว่าใหม่ๆอยู่เลย เบาะยังใหม่อยู่นะคะ ตัวนี้ เบาะยังใหม่อยู่เลยนะ ดูนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูข้างหลัง ตัวนี้มัน Amazing เหมาะกับวัยรุ่น คนที่ชอบเสียงเพลงเลยแหละ มัน Amazing นะ ดูนะคะ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสียงเพลงเลยนะ อันนี้ความกว้างอเมร่าก็จะไม่เล็กมากแล้วก็จะไม่ใหญ่มากเนาะ ตัวนี้นะอเมร่า นี่มีลำโพงมาจัดเต็ม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูข้างหลัง ประตูที่5นะ ประตูหลังนะ ตัวนี้ คือเขาจัดมาให้เต็มแล้ว ใครที่ชอบเครื่องเสียงนะคะ ขอแบบว่าแนะนำเลย เดี๋ยวฝ้ายจะพามาดูประตูนี้ประตูข้างหลังนะ เดี๋ยวฝ้ายจะไปเปิดแค่มือเดียวเท่านั้น เปิดง่ายมาก เปิดเบามาก เปิดเบามาก นี่ ข้างหลังเขาจะจัดมาเต็มแล้วนะคะลำโพง ดูใครที่ชอบเอาไปเปิดแบบวัยรุ่นนะ ไปเปิดปีใหม่สงกรานต์นี้มาจัดได้เลยนะคะ มาจัดเลยตัวนี้ราคาไม่แพงราคา นิดๆหน่อยๆ แถมลำโพงไปในตัวเลยค่ะ ขายแต่รถอย่างเดียวลำโพงไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ถ้ายังไงทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะคะ 088-774-8243 นะคะ หรือจะทักเฟซมาก็ได้นะ ฝ้ายยินดีให้บริการทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ